สวัสดีครับ เครื่องซักผ้า LG นะครับผม ลูกค้าแจ้งมาไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ 6 TD นะครับ ทำการเปลี่ยนมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับผม ถอด connector ออกก่อน บีบตรงนี้นะครับ บีบ บีบ บีบนิ้วชี้ครับนิ้วชี้ผมก็บีบแล้วก็ดึงออกมาครับผม ขยับขยับโยกโยกหน่อยถอด connector ออกมาแล้วครับ จะมีน็อต2ตัวอยู่ตรงนี้ครับ ครับ มิลลิเมตรนะครับ ถอดออกมานะครับ ครับ ครับก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เดนมอเตอร์ 220 ถึง 240 นี่คือตัวเสียนะครับ ตอนใส่นะครับ เห็นไหมครับ จะเอียงข้างให้เห็นชัดๆครับ ครับก็จะใส่ การยึดน็อตเลยครับ สายไฟตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงร่องนี้ครับ แน่นพอตึงมือก็พอนะครับ ก็เสียบ connector ครับผม ตรวจเช็คดูว่า connector มีคราบออกไซด์คราบเกลือไหมครับ ไม่มีเสียบเข้าไปเลยครับ ก่อนที่เราจะทดลองเครื่องนะครับ ดู ตรงนี้นะครับ ตรงกองวาล์วน้ำเข้าครับ ตรงนี้ครับ สกปรก ใช้คีมปากแหลมดึงออกมาเลยครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ กลับขึ้น DE นะครับ ถ้าเปิดไว้นานๆจะขึ้น DE นะครับ ครับผมปิดลงครับผม หยุดก่อนครับ หยุด แล้วก็ ปิด ผมถอดปลั๊กออกด้วยนะครับ จากนั้นผมเสียบปลั๊กใหม่ครับ แล้วก็เปิด ผมจะลองปั่นหมาดเลยครับ ว่าเครื่องจะปล่อยน้ำทิ้งไหมครับ เพราะว่าอาการเสียคือไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ตั้งปั่นมาแล้วผมก็กดเริ่มเลยครับ มาดูครับว่าน้ำจะทิ้งไหมครับ น้ำไหลทิ้งปกติแล้วครับ สรุปได้เลยครับผม เดนมอเตอร์เสียนะครับ หรือมอเตอร์เดนน้ำทิ้งเสียครับผม นี่คือตัวเสียครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ